สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ เราจะดูแบบโดยรวมเลยนะคะ ว่าชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนในช่วงของเดือนมกราคมในตรงนี้นะคะ ของวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ของเดือนมกราคมในตรงนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะไพ่ใบแรกของชาวราศีพิจิกนะคะ ที่ได้ขึ้นมานะได้ The Star นะคะ ไพ่ The Star ในตรงนี้บ่งบอกถึงความคิดถึงความรู้สึกถึงความหวังนะคะ ในการที่เรานั้นคาดหวังอะไรรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในชีวิตของเราในตรงนี้เนาะ แล้วก็ในตรงนี้นะคะในการเงินเนาะในตัวตนของคุณก็คาดหวังและรอคอยอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็ในตรงนี้เรามองเห็นถึงความรอคอยนะคะในการเงินของคุณด้วยนะ บางคนในบางเคสในบางกรณีนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงแห่งการที่ ดูเหมือนกับ ต้องการรอคอยก้อนเงินหรือก้อนใหญ่ๆเนาะหรือพูดง่ายๆว่ารอเงินเดือนหรือรอเงินปันผลรอสิ่งที่เรานั้นลงทุนไปนะในทางด้านการเงินนะคะรอสิ่งเหล่านั้นอยู่นะคะเราคาดหวังว่าจะได้รับในตรงนี้นะคะแล้วยังไงแล้วนะคะเรามองว่าคุณจะได้รับนะคะคุณจะได้รับในสิ่งนั้นแน่นอนนะคะสิ่งที่คุณนั้นรอคอยสิ่งที่คุณคาดหวังสิ่งที่คุณนึกคิดอยู่ในตอนนี้นะคะ คุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน นะแล้วก็ในสิ่งที่คุณนั้นวิตกกังวลอยู่ในตอนนี้นะคะไม่ต้องวิตกกังวลนะในเรื่องของในเรื่องของการเงินในตรงนี้ไม่ต้องวิตกกังวลใดๆนะคะเพราะว่าเรามองว่าคุณนั้นน่ะกำลังได้พบเจอถึงเรื่องราวต่างๆที่กำลังจะพลิกผันกำลังเริ่มต้นกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะแล้วก็เรื่องราวที่คุณนั้นกำลังเฝ้ารอคอยอะไรตรงนี้อยู่วิตกกังวลอยู่นะคะให้เลิกวิตกกังวลได้เลยหรือ แบบ คลายหรือสบายใจได้เลยนะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณนั้นกำลัง คาดหวังในตรงนี้คุณกำลังจะได้เพราะคุณนั้นได้ลงทุนได้อย่างถูกจุดแล้วก็ได้ตัดสินใจทำได้อย่างถูกจุดแล้วก็ไตร่ตรองมาอย่างดีแล้วนะคะ ในตรงนี้เรามองว่าคุณรอบคอบมามากพอคุณได้คิดมาอย่างเนิ่นนานแล้วนะคะกว่าคุณจะได้ลงทุนอะไรบางอย่างเนาะในตรงนี้แล้วก็ในเรื่องของพี่น้องในตรงนี้อาจจะมีการยื่นมือเข้ามาช่วยด้วยนะเรามองเห็นเป็นแบบนั้นนะคะถ้าขอความช่วยเหลือจากเขาเขาจะให้คุณได้ดีนะและส่วนทางญาติของคุณนั้นอาจจะ ไม่ค่อยได้แบบ อยากจะช่วยอะแต่ว่า ไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้มากนักหรืออยากจะยื่นมือเข้ามาช่วยคุณแต่ก็ไม่สามารถในตรงนี้นะเนื่องจากว่าความสามารถในช่วงนี้ของเขาอะค่ะไม่สามารถที่จะยื่นมือเข้ามาได้จริงๆนะเพราะว่าตัวเขาเองเขาก็ยังจะต้อง แบกรับอุปสรรคอยู่เลยนะคะในตรงนี้เนาะแล้วส่วนบุตรบริวารนะคะ ในตรงนี้นะคะในดวงญาติเนาะยังพูดไม่จบนะคะก็คือว่าเขาอยากจะช่วยนะแต่ไม่สามารถที่จะช่วยได้หรือทำได้เท่าที่เขานั้นจะสามารถได้เนาะไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้มากไปกว่านี้แล้วนะคะในตรงนี้เนาะโอเคนะแล้วก็ในเรื่องของบุตรบริวารนะคะเรามองว่า ท่านใดนะหรือผู้ใดนะคะที่สนใจที่อยากจะมีบุตรหรือกำลังคิดวางแผนกันอยู่ตรงนี้นะคะว่าจะมีบุตรนะคะจะ ก่อเกิดกำเนิดกันเกิดขึ้นในตรงนี้นะคะสามารถได้นะแล้วถ้าใครที่คิดว่า ช่วงนี้ฉันพลาดฉันไม่ได้ป้องกันฉันจะท้องไหมในตรงนี้มีโอกาสนะมีโอกาสสูงนะคะที่ว่า จะท้องได้แล้วก็จะมีบุตรได้นั่นเองนะคะในช่วงของ เดือนเมษายนจะชัดเจนเกิดขึ้นนะถ้าใครวิตกกังวลว่าถ้าฉันจะท้องจริงๆในตรงนี้ ฉันควรที่จะท้องตอนไหนถึงจะได้ฤกษ์ยามงามดีที่ดีขึ้นในตรงนี้นะคะเดือนเมษาแล้วก็ใครที่คิดว่าฉันพลาด แล้วก็ ไม่ได้แบบว่าวิตกกังวลอะไรมากนักนะคะ แต่จู่ๆจะเกิดขึ้นนะคะในช่วงของเดือนเมษาจะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะชัดเจนเกิดขึ้นนั่นเองนะถ้าใครแบบว่ารอคอย เรื่องการที่ว่าจะมีบุตรในตรงนี้รอคอยได้เลยนะคะเดือนเมษาเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะ แล้วก็ในตรงนี้นะคะไม่ได้บ่งบอกถึงการมีบุตรอย่างเดียวนะ บ่งบอกได้ว่า ใครที่ไม่ได้วางแผนไม่ได้อะไรนะคะแต่ว่ามีบุตรอยู่แล้ว มีเด็กอยู่ในบ้าน อยู่รอบกายคุณอยู่แล้วนะคะเขาจะนำโชคลาภมาให้คุณนะเขา จะมอบเงินมาให้คุณนะเขาจะ นำลาภลอยมาให้คุณในช่วงของเดือนเมษายนเช่นเดียวกันนะคะ ในตรงนี้นะคะแล้วก็ เรื่องราวใดนะที่คุณเคยบาดหมางหรือผิดใจกันกับคนอื่นๆในช่วงนี้นะ หรือมีความไม่สบายใจหรือมี การพิพากษาการตัดสินคดีความอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่คุณนั้นจะต้องเฝ้าดูอาการหรือเฝ้ารอการตัดสิน อยู่ตรงนี้อยู่ นะหรือรอคำพิพากษาการตัดสินของศาลอะไรประมาณนี้นะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคมคุณก็ยังคงต้องรอคอยรอข่าวสารรอการตัดสินในตรงนี้อยู่ และก็ส่วนใครที่ ผิดใจกับเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ดี เพื่อนของเราก็ดีในโรงเรียนในสถานที่ของเราหรือญาติพี่น้องอะไรตรงนี้ค่ะ ที่ก่อให้เกิดการ ทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นในตรงนี้นะ เรามองว่าคุณเองก็จะรอ การตัดสินนะคะ ว่าเอ๊ะใครจะตัดสินอย่างไร ตัดสินว่าเราผิดไหม หรือเขาจะกลับมาหรือเปล่า เขาจะขอคืนดีไหม เขาจะมาขอโทษเราหรือเปล่าอะไรตรงนี้นะคะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคมคุณจะเป็นในลักษณะประมาณนี้นะคะ และทุกสิ่งทุกอย่างจะมาดีขึ้นอีกทีหนึ่งของเดือนมิถุนายนนะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทางแล้วก็ลงรอย แล้วก็จะ เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างจะจบลง แล้วก็จะมีการเริ่มต้นใหม่กันเกิดขึ้น แล้วก็โอเคมากขึ้นนะคะ ในช่วงของเดือนมิถุนายนในตรงนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะ สามารถที่จะ สื่อสาร มีการประนีประนอมอะไรตรงนี้ได้นะคะ มีการใช้คำพูดเพื่อที่จะสื่อสารให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นลงตัวในตรงนี้สามารถลงตัวได้ในเดือนมิถุนายน นะคะ แล้วก็ คู่ครองของคุณนะคะ ในตรงนี้เรามองว่า คนโสดจะได้พบเจอคู่ คนที่สละโสดมาอย่างเนิ่นนานก็จะได้เจอคู่เช่นกัน จะได้เจอเนื้อคู่นะคะ แล้วก็ส่วนใครนะคะที่ จบความสัมพันธ์มานะคะ ก็สามารถต่อได้เลยนะ สามารถต่อกับคนใหม่ได้เลยทันทีนะคะ เพราะว่าดูเหมือนกับว่าในช่วงนี้ ชาวราศีพิจิกนะคะ จะมีเนื้อคู่เข้ามาเนาะ ก็คือแบบว่ามองหน้ากันปุ๊บ สปาร์กกันปั๊บ สบตากันปุ๊บ ก็คือแบบรู้ใจกันเลยนะคะ ประมาณนี้นะ ก็คือช่วงนี้ เนื้อคู่ของคุณกำลังทำงาน เนื้อคู่ของคุณกำลังตามหาคุณนะคะ ในตรงนี้เนาะ ก็จะเป็นการเริ่มต้นดีๆ เริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้ว ไม่ได้สละโสด ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยในตรงนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องสิ่งดีๆกันเกิดขึ้น แล้วก็มีเรื่องราวดีๆใหม่ๆกันเข้ามาในตรงนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ในช่วงของเดือนเมษา คุณอาจจะมีบุตรนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ตั้ง ยังไม่มีการตั้งครรภ์หรือตั้ง หรือมีบุตรอะไรตรงเนี้ยนะ จะมีเกณฑ์มีบุตรได้ แล้วเรื่องราวดีๆในช่วงที่คุณนั้นจะได้รับรู้ในช่วงของเดือนมิถุนายนในตรงนี้ก็อาจจะเป็นการตั้งครรภ์นี้ก็ได้นะคะ นั่นเองเนาะ เราก็ต้องสังเกตดูนะคะว่าจะ มีอะไรใหม่ๆกันเกิดขึ้น แต่อย่างไรแล้วนะคะ ในชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกในตรงนี้นะคะ จะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาอย่างแน่นอนนะ แล้วก็เรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพร่างกายในตรงนี้ ถ้าใครมีโรคประจำตัวอะไรอยู่ในตรงนี้นะคะ เรามองว่า ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลาย จะได้ยาดีนะคะ จะได้หมอดี ทุกสิ่งทุกอย่างจะสามารถที่จะเป็นการรักษาในทิศทางที่ดีได้นะคะ และส่วนใครที่แข็งแรงอยู่แล้วนะคะ ก็ยังคงทรงตัว อยู่ในลักษณะของการ แข็งแรงอยู่อย่างนั้นนะคะ นะคะ ก็ยังไม่มีอาการเจ็บป่วยหรือรุมเร้าอะไรกันเกิดขึ้นเข้ามาเนาะ อาจจะมีการปวดเมื่อยเล็กๆน้อยๆอะไรที่แบบ ที่ก่อให้เกิดใน วินาทีแบบเล็กๆน้อยๆแบบ ฉับพลันแล้วหายไปอะไรประมาณนั้นนะคะ อาจจะปวดเมื่อยแล้วก็หายไปเล็กๆน้อยๆนะคะ ปวดหัวแล้วก็หายไปนะคะ ประมาณนี้เนาะแต่ก็ไม่ถึงกับขั้นหนักนะ สุขภาพแข็งแรงดีนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ ในทางด้านถ้าใครนั้นมองหาความสำเร็จหรือมองช่องทางหรือลู่ทางในการที่จะขยับขยาย ที่จะพัฒนาสานต่อในธุรกิจการงานก็ดีนะคะ ความรักก็ดีในทางด้านใดก็ดีนะ คุณจะประสบความสำเร็จนะ คุณจะมีความมั่นคง มีความมั่นใจ มีความเป็นตัวของตนเองมากขึ้นนะคะ ในทางด้านความรักนะคะ ถ้าใครต้องการที่อยากจะไปจีบใคร หรือต้องการให้ใครนั้น เข้ามาหาคุณหรือเข้าถึงคุณในตรงนี้นะ เรามองว่าตัวคุณนั้นน่ะมีความเป็นตัวของตนเองสูงนะคะ หรือพูดง่ายๆว่ามีอีโก้พอสมควร มีการสร้างกำแพงให้กับเขานะคะ ให้ลดอีโก้ลงนะคะ ให้ลดกำแพงลงในตรงนี้เนาะ แล้วก็ถ้าใครต้องการที่อยากจะไป จีบเขานะคะ ไปสานความสัมพันธ์กับเขาในตรงเนี้ย และต้องการความสำเร็จในตรงนี้เรามองว่า การที่คุณจะไปเข้าถึงเขาในตรงเนี้ย เขาอาจจะมีกำแพงให้กับคุณ แต่ยังไงแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ ถ้าคุณเป็นคนเป็นฝ่ายที่เข้าถึงเข้าหาเขานะคะ จะประสบความสำเร็จ นะคะ และส่วนทางด้านการเงินของคุณก็มั่นคงดีนะคะ ในช่วงนี้การงานของคุณก็ดีนะ มีการพัฒนา มีการขยับขยายนะ และถ้าคิดว่าจะเดินทางในตรงนี้ก็สามารถเดินได้เช่นกัน เดินทางได้เช่นกัน มี แต่ว่าในตรงนี้เรามองว่าการเดินทางของคุณนั้น เป็นการเดินทางที่โอเคปลอดภัยนะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะดูเหมือนจะยากนะ จะดูเหมือนกับว่าหลายขั้นตอนนะ ในช่วงนี้อาจจะมีขั้นตอนในการที่จะ สืบสวนสอบสวน หรืออาจจะมีการที่เหมือนกับ ขอเอกสารเยอะกว่าปกตินั่นเองนะคะ แล้วก็ทางด้านการงานของคุณมีโอกาสแน่นอนนะ มีโอกาสที่จะ เป็นไปในทิศทางที่ดี แล้วก็ขยับขยายพัฒนาไปในทิศทางที่ดี แล้วก็ เหมือนกับว่าขยายองค์กรได้ใหญ่ขึ้นก็ได้นะคะ ในตรงนี้เนาะ ก็คือจากที่ว่าเป็นร้านข้าวต้มเล็กๆนะคะ ก็อาจจะขยายสาขาเป็น 1 2 3 หรืออาจจะขยายเป็นร้านใหญ่ๆ พัฒนาได้เลยนะคะ ในตรงนี้เนาะ สามารถทำได้นะคะ เพราะว่าคุณนั้นมีโชคมีลาภทางด้านนี้นะ ทางด้านการงานของคุณนะ คุณมีโชคลาภ ไม่ว่าคุณนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่นะ คุณจะมี มือคุณจะขึ้นนะในช่วงนี้นะคะ มือคุณจะขึ้น หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ แต่อย่างไรแล้วนะคะ ก็ ขอให้คุณนั้นตัดสินใจให้ดี พิจารณาให้ดี แล้วก็ไตร่ตรองให้ดี ละเอียดถี่ถ้วนและรอบคอบให้ดีนะคะ ในตรงนี้เนาะ เรา เตือนเอาไว้นะคะ ในตรงนี้เนาะ เพราะว่า ในโชคลาภของคุณนั้นได้ justice นะคะ โชคลาภของคุณนั้นได้ justice นั่นก็บ่งบอกถึงว่าสิ่งที่คุณนั้นรอคอย สิ่งที่คุณนั้นคาดหวังอย่างที่ว่า คุณซื้อหวยลอตเตอรี่นะคะ ไม่เคยจะถูกเลย ในครั้งนี้คุณลองเสี่ยงทายดูคุณอาจจะถูกก็ได้นะคะ คุณอาจจะได้ หรือคุณลงทุนอะไรไปแล้วนะคะกำไรไม่ดีเลย ไม่ได้ดั่งใจไม่ได้ดั่งหวัง ในเดือนของมกราคมนี้คุณจะได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังมาแล้วนะคะ โชคลาภของคุณกำลังตอบสนองคุณกำลังคืนให้คุณนะ แล้วก็ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนที่เรามองเห็นในตรงนี้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังลงตัวกำลัง balance เป็นไปในทิศทางที่ดี เป็นช่วงกอบโกยของคุณนะ ถ้าคุณพยายามที่จะ ทำอะไรแล้วคาดหวังความสำเร็จแล้วก็คาดหวังในสิ่งที่ ดีนะ ก็คืออยากจะได้แบบประสบความสำเร็จที่ดี แล้วก็สิ่งที่คุณนั้น รอคอยมาอย่างเนิ่นนานอยากจะได้นะ คุณจะได้ แล้วก็ สิ่งใดที่จะประสบความสำเร็จรอคอยความสำเร็จในตรงนี้จะได้ จะประสบความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างจะสามารถเดินหน้าเดินสามารถไปต่อได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักการงานการเงินจะสามารถไปต่อได้ ในช่วงของเดือนมกรานี้จะดูดีไปหมดทุกอย่างนะคะ เพียบพร้อมทุกอย่างนะ แล้วก็ในเรื่องของ การแตกหักสูญหาย หรือในสิ่งที่พังทลายไปในตรงนั้นเรามองว่า สิ่งใดที่เคยพังทลายไปจะจบสิ้นจะจบด้วยดีนะคะ สิ่งใดที่หายไปก็จะได้คืนมา สิ่งใดที่ ทำให้คุณนั้นรู้สึกเศร้าโศกเสียใจหรือผิดหวังไม่ได้ดั่งใจหรือท้อแท้อะไรตรงนั้นนะ คุณจะกลับมามีกำลังใจมากขึ้น คุณจะมีเหมือนกับ มีพลังงาน ที่จะทำให้คุณนั้นฮึดสู้ต่อไปได้นั่นเองนะคะ ยังไงแล้วนะคะ ก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้เนาะ ถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามเพจกันด้วยนะ ถึงแม้ว่าเพจเราจะมีคนเข้ามาดูน้อยก็จริง แต่ว่าเพจของเรานั้นเพจแท้เนาะ ไม่ใช่แบบเป็นเพจที่ มโนขึ้นมาอะไรไม่ใช่นะเราตั้งใจที่อยากจะสร้างแล้วเราก็อยากจะทำมาให้เพื่อ support ลูกดวงของเราเป็นบ้านของเรานะคะประมาณนี้เนาะก็อยากจะให้ทุกๆคนนะคะคอย support แล้วก็ติดตามเราแบบนี้นะคะกดไลค์กด Subscribe กดติดตามใน YouTube นะคะแล้วก็กดติดตามในเพจด้วยนะแล้วก็เราจะได้เติบโตไปด้วยกันเนาะ มีอะไรเราพูดคุยกันนะคะเปรียบเสมือนเราเป็นบ้านเดียวกันหลังเดียวกันแล้วก็เป็นครอบครัวเดียวกันเนาะเราจะพูดคำนี้อยู่เสมอนะมีอะไรสามารถแชร์กันได้แชร์นะคะสามารถขอคำปรึกษาได้ปรึกษานะเพราะว่าขอคำปรึกษาในตรงนี้เราไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเนาะแต่ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเปิดไพ่ก็ดีนะโหราศาสตร์ไทยก็ดีหรือจะเป็นศาสตร์ตัวเลขหรืออะไรก็ตามก็ดีนะ ในตรงนี้นะ ถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวเรามีค่าครูนะคะแต่ว่าถ้าต้องการพูดคุยธรรมดา สื่อสารกันทั่วไปนะคะแล้วก็ ขอคำปรึกษาในทางด้านทั่วไปในตรงนี้สามารถได้นะคะมีช่องทางให้ปรึกษาได้ฟรีนะคะทั้งในเพจแล้วก็ทั้งใน LINE เนาะแล้วก็ดูดวงส่วนตัวนะคะก็ได้ทั้งในเพจแล้วก็ใน LINE เช่นกันนะคะยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ